วันนี้เราจะมาเล่นรถแมคโครกันนะครับ รถของหนูนาคือรถคันใหญ่ของเราคือรถคันเล็ก มีไฟสีขาว ส่วนของน้องซันเดย์ต้องเอามือจูงเอานะครับ แต่น้องซันเดย์ไปร้านค้าแมคโคร พ่อเราเป็นคนขับนะครับ
<laughs>
เฮ้ หัวหน้าไปเลย
เห็นเหรอ
ยังบ่เต็มเลย
เอา
เอา
เอา อีกตักนึงตักนึง
มารู้อะหลานมาแซงเหรอ หัวหน้าออก
เอาชนกันแล้ว
ฮ่าฮ่า
หัวหน้าออกไป เอาไว้ตรงนี้แหละ หัวหน้าไป ไปแม่หนูน่ะ เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว ถอยหลังถอยหลัง บอกให้ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลังไปก่อน เดินหน้าถอยหลัง ยกขึ้นไปอีกนะมันยกได้อยู่นะ เออถอยหลัง เอ้ยเดินหน้า เอาเอาลง
ห้องลาล้นแล้ว ห้องลาจนล้นแล้วนะ
เอา ข้าได้เว่า
เอาชนกันแล้วจะชนกันแล้
เออ เออ
ให้เขาไปก่อน
วจะชนกัน
แดน รถของเราเต็มแล้วจะขึ้นไหวไหม ดูนะมาต่ำ
ชนแรงแต่ว่า
เออยุงกัดนะฮะ
รถกระตุกนิดไหม เราไม่ต้องบอกกันนั่นก็ได้ดอก
รถของน้องซันเดย์เอาไว้ก่อน ตัดหน้าเออเออ ตัดหญ้าข้างใน รถเรากำลังถอยหลัง
เอา
เอ เออเออยุงกัดเออ
รถหนัก
โอ้ยโอ้ย รถ เกิดอุบัติเหตุเชิญเอ้ยชนกันเมื่อกี้ พูดผิด มาแล้ว ดูไก่โหด นี่นะครับรถของ
โอ้ ถอยเขาหมดเลย
รถของหนูนาแสงสีแดง รถของเราแสงสีขาว
โอ้ย เต็มแท้ๆป่ะนะ เต็มแท้ๆป่ะเนี่ยล้นแท้ๆ
เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วข้างหลัง ยัง นะครับ <coughs> หนูน่ากินน้ำบ่เออเออเออ
บ่บ่กิน
เสน่ห์มันอันนั้นได้ไง เสน่ห์ไป